หญิงลาลานะคะ มากับบรรดาเพื่อนเออแล้วไอ้ไม้เซฟี่เราอยู่ไหนวะ
อยู่ในรถ
เออแล้วทำไมบอกเอามา
จากแล้วเจ้าเป็น
อุ้ยหน้าค่อยเหมือนซาลาเปาเลยอ่ะ
ซาลาเปาที่ไหนผมจน
นี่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 มันใกล้เกินแล้วหน้าค่อยยังกับซาลาเปาเลยไปยังไกล
อ๋อเขาจะให้หนูถือ นาเติมสีไปอ่ะ
หนูเติมแล้วค่ะพี่
อันนี้มันอ๋อมันหมุนได้
Hier, kijk. Even wachten. Hier, kijk ja.
กล้องเขาสวยค่ะ
Maar even wachten, nog een keer. Zo. Ja. Hier, deze dingen kijken.
คุณยายแกแต่งตัว ดูคุณยายแกแต่ง
กล้องเขาสวยด้วยค่ะ เป็นหนีพวกมวยโฟโต้
ยา
คนละเรื่องเลยค่ะ
พี่ก้อยค่อย